คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus คุณปุณมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณปุณในช่วงที่อยู่ในวัยเรียนครับแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนขณะที่ต้องไปซ้อมดนตรีที่โรงเรียนเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาปลอเรื่องนี้คุณปุณเคยนำไปเล่าที่ The Shock มาแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้ว เกี่ยวก้อยสัญญากันเหมือนเดิม เผื่อท่านไหนที่อาจจะเคยฟังเรื่องนี้ แล้วจำได้แล้ววันนี้เรามาฟังกันอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้เราจะไม่เฉลยเนื้อหาสำคัญไม่เฉลยตอนจบในแชทที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับเผื่อเพื่อนๆชาวแก๊งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยฟัง คุณปุณมาพร้อมกับเรื่องคืนวงแตกครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่8กับสายของคุณปุณกันเลยครับสวัสดีครับคุณปุณ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณปุณนี่เราคุยกันหลายครั้งแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมไม่ครับครั้งแรกเลยครับ
เอานี่ครั้งแรกทำไมเสียงเหมือนเคยคุยกันแล้วเลยคุณปุณตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
ผมอยู่เพชรบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ใช่ครับผม
ฝนตกไหมครับที่นู่น
โอ้โหตอนเช้านี่ร้อนมากพี่แจ็คแต่ตอนบ่ายนี่คือตกจนหนาวอะพี่
<laughs> ระวังจะป่วยเอานะ
ใช่เพราะวันนี้ผมขับรถพาน้องเที่ยวทั้งวันเลยโหตากแดด
ทั้งแดดทั้งฝนนี่โอ้โห
ใช่ครับ
ร่างกายมันจะปรับสภาพไม่ทันนะแล้วอยู่ที่นู่นปกตินี่ฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักคุณปูนครับคุณปุณ
ปกติจะฟังแห้งเป็นหลักครับแต่ถ้ามีโอกาสก็จะฟังสดบ้าง
โอ้โอเคแล้วแต่จังหวะแล้วก็โอกาสนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะเรื่องนี้ที่จะมาเล่าใน The Ghost Radio วันนี้ครับคุณปุณเคยเอาไปเล่าที่ The Shock เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้ว
ผมว่าน่าจะเก่ากว่านั้นครับน่าประมาณสักประมาณ7 ถึง 8 ปีแล้วผมจำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้ว
เล่ากับใครจำได้ไหมครับวันนั้น
ผมอะโทรคุยสายกับพี่ขวัญ แล้วได้คุยกับ พี่ที่ทำรายการ ใน YouTube ช่องหนึ่งที่ ตัวอวบๆหน่อยครับ
อวบๆหน่อย
พี่ผู้ชาย
น้องนัท
ผมจำชื่อว่าใช่ใช่ใช่ครับพี่นัท
นัทเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นัทผี
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเควันนั้นเล่ากับน้องนัทนะ
ใช่ครับผม
มาวันนี้มาเล่าให้พวกเราชาวแก๊ง The Ghoster ได้ฟังหน่อยคุณปุณครับ
ได้
คืนวงแตก แน่นอนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนชื่อของโรงเรียนไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ขอเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
คือเรื่องเนี่ยมันเกิดณโรงเรียน ประถมแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ซึ่งโรงเรียนประถมเนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆมีเด็กนักเรียนประมาณ1,000 กว่าคน
ครับ
นะครับ บอกไว้ก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นนักดนตรีไทยของโรงเรียน
อืม
ครับเป็นนักดนตรีไทยของโรงเรียนซึ่ง เวลาเราเรียนเสร็จเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยตอนเย็นเราก็จะไปซ้อมดนตรีกันที่ห้องดนตรีไทย
ครับ
ครับผม จน กระทั่ง <coughs> โรงเรียนเนี่ยได้ส่งกิจกรรมหนึ่งที่ ทั่วประเทศเขาจะส่งเข้าประกวดและแข่งขันกันคือกิจกรรมที่ชื่อว่าศิลปหัตถกรรม
ครับ
จะมีเช่นพวกร้องเพลงวาดภาพปั้นดินน้ำมันประกวดวงดนตรีสากลวงดนตรีไทยตีลูกทุ่งจะมีครบวงจรทั้งหมด
ครับ
ซึ่งตัวผมก็รับหน้าที่เป็นนักดนตรีไทยของโรงเรียนก็ได้รับ เข้าประกวดวงดนตรีไทยของโรงเรียนเหมือนกัน
อืม
เรื่องเนี่ยมันเกิดอาคารหนึ่งของโรงเรียนนะครับมันเป็นอาคารข้างล่างเนี่ยมันเป็นปูน
ครับ
ข้างบนมันจะเป็นไม้พี่แจ๊ค
อาคารเก่านะกึ่งปูนกึ่งไม้เนี่ย
ส่วน ผม
อ่า
มองว่าอาคารเนี้ยเป็นอาคารที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากในโรงเรียนเพราะเป็น
เก่าเก่า
อาจจะเป็นอาคารหลังเดียวที่มาพร้อมกับโรงเรียนเลยอาคารหลังนี้ครับ
อืม ครับ
แล้ว ทางขึ้นจะอยู่ทางขวา ของอาคาร แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนอาคารข้างบนทั้งหมดจะมี4ห้อง
อืม
ห้องไกลสุดมันจะเป็นห้องดนตรีสากล
ครับ
กระเถิบออกมาเนี่ย จะเป็นห้องดนตรีไทย เถิบออกมาอีกจะเป็นห้องพยาบาลและห้องเก็บของ
ครับ
จะติดบันได ครับผม เรื่องมันเกิดที่ห้องดนตรีไทยครับ
อืม
ห้องดนตรีเนี่ยก็เหมือนห้องเรียนทั่วไปครับจะมีประตูหน้าและประตูหลัง
ครับ
ซึ่งประตูหน้าเนี่ยเข้าไปเราจะเห็นก่อนเลยคือจะเห็นโต๊ะหมู่บูชา
อืม
นะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชา ที่มีเศียรพ่อแก่วางประทับไว้อยู่
ครับ
เศียรพ่อแก่เศียรเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับมาพร้อมกับโรงเรียนเลย
อือหือ
ตั้งแต่โรงเรียนก่อตั้งเลย
อืมอืม
พี่แจ็คผมเสียดายมากว่าผมหารูปไม่เจอ
ครับ
ทุกวันนี้ผมยังพบผมเคยถ่ายรูปกับคู่กับเศียรนี้
ครับ
ครับผมเคยถ่ายรูปคู่กับเศียรนี้
อ๋อ
ย้อนกลับไปนะครับคือเรื่องเกิดสมัยผมอยู่ประถม 5ชั้นป
ครับ
.5 ครับผม
ครับ
ของโรงเรียนนี้ครับผม เศียรเนี่ยลักษณะเศียรเนี่ยคือใหญ่มากเท่าศีรษะคนเลย
อืม
แล้วเศียรเนี่ยคือจะตก จะเป็นสีทองทั้งเศียรนะพี่แล้วตกนิลสีดำแล้วครับ
อืม
ตกนิลสีดำแล้วคือเศียรน่ะค่อนข้างที่จะเก่าและน่ากลัวมาก
อืม
<laughs> เด็กในวงทุกคนในวงเนี่ยจะนับถือและสักการะแต่ในใจลึกๆก็แอบกลัวนิดนึง
ครับ
นะครับ เข้าไปประตูทางเข้าก็จะเป็นเจอโต๊ะหมู่และเสียงพ่อแก่เลยแล้วก็จะมีประตูหลัง แล้วเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะวางกับพื้นอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
อืม
ก็เราก็เก็บตัวซ้อมกันปกติครับพี่แจ๊คเก็บตัวซ้อมกันปกติช่วงใกล้แข่งแล้วครับช่วงใกล้ประกวดเนี่ย
ครับ
จะต้อง ตอนบ่ายเนี่ยจะต้องมาซ้อมแล้วคือเช้าเนี่ยเรียนปกติ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยเราจะมาเก็บตัวซ้อมกันจนถึงเย็นแล้วก็กลับบ้าน
อืม
ซึ่งมันจะมีเวลาซ้อมมากกว่าช่วงเย็น
ครับ
นะครับ ก็เก็บตัวซ้อมปกติจนมีบ่ายวันหนึ่งที่ ก็ซ้อมมันอยู่ปกติ
อืม
ช่วงกำลังซ้อมเนี่ยมันจะมีช่วงพักซ้อมก็เป็นเหมือนพักซ้อมให้ไปรีแลกซ์ครับเข้าห้องน้ำดื่มน้ำอะไรก็ว่ากันไป ตัวผมเองเนี่ย ได้ไปหยิบ กองคู่หนึ่งที่เป็นกองชนิดหนึ่งเขาเรียกว่ากองแขก
อ่าอ่า
ผมหยิบแล้วออกไปตีหน้าห้อง
ครับ
เอาออกไปนั่งตีเล่นหน้าห้องก็ตีเล่นตีอะไรไป
อืม
พอตีเสร็จปุ๊บ อันนี้ความผิดผมเองครับคือผมลืมเก็บลืมเอาเข้ามาเก็บในห้อง
อืม
และจังหวะที่ รุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เนี่ยหัวหน้าวงเนี่ยเขาบอกว่ากลับเข้ามาซ้อมได้แล้วได้เวลาซ้อมแล้ว
ครับ
จะกลับเข้ามาซ้อมก่อนจนผมก็ลืมกองคู่นี้ไว้หน้าห้อง
อืม
ก็กลับเข้ามาซ้อมกันจนเจ้าของกองอะครับคนกองก็คือเพื่อนผมอยู่ต่างห้องนะครับ
ครับ
เข้ามาถึงแล้วบอกทำไมขออนุญาตนะครับทำไมมึงไม่เก็บกองวะ
อืม
เขาบอกเป็นอย่างนี้ ก็เลยเหมือนประมาณว่าเกิดปากเสียงกันพี่
ครับ
เกิดปากเสียงกันจนหนักเข้าหนักเข้าผมโมโหนะ อันนี้ไม่ดีนะครับผมขว้างไม้ระนาดทิ้งเลย
อืม อุ้ย
ขว้าง
อ่า
ใช่ครับผมขว้างไม้ระนาดทิ้งมัน
อ่า
คือตอนนั้นมันเด็กแล้วมันโมโหอะพี่
ตอนนั้นลืมตัวด้วยไม่ได้คิดอะไรเยอะถูกไหมอ่าอ่าอ่า
ผมขว้างทิ้งแบบ ใช่ครับใช่ครับ ผมขว้างทิ้งเลยขว้างปึ้งคือขว้างหายไปเลยแต่อยู่ในห้องนั่นแหละครับ
อ่า ครับ
แล้วก็เหมือนจะเอาเรื่องกันนะครับแต่เขาก็คนในวงก็ห้ามไว้ซึ่งบอกก่อนว่าคนในวงเนี่ยมีประมาณ11
อืม
ถึง 13 คนประมาณนี้
อืม ครับ
ผมมีรูปอยู่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับ
ครับ
ก็เหมือนมีปากเสียงกันจนกระทั่งผมก็เลยเหมือนเขาก็จับแยกกันแล้วผมก็ไปสงบสติอารมณ์ที่ตรงบันไดทางลง
อืม
แล้วก็เหมือนหัวหน้าวงเขาก็แบบเฮ้ยกลับเข้ามาไม่มีอะไรหรอกแหม มีแค่มีเรื่องมีราวกันนิดหน่อยไม่เป็นไรเข้ามาซ้อมหมดใกล้ประกวดแล้วอะไรประมาณนี้ ผมก็กลับเข้าไปซ้อม จนกระทั่งกำลังซ้อมก็ลงวงกันเหมือนเดิมกำลังซ้อมไปได้กลางเพลงแล้วที่อยู่ดีๆ
อืม
โต๊ะหมู่เนี่ยสั่นก่อนนะ
อ่า
สั่นก่อน ช่วงจังหวะสั่นเนี่ยคือทุกคนหยุด
อืม
กำลังซ้อมอยู่ที่ทุกคนหยุดแล้วสายตาคือมองไปที่โต๊ะหมู่เพราะมันสั่นเหมือนมีคนชนพี่
อืม
มันเหมือนมีคนชนเดินชนนะครับแล้วเสียงนั้นมันสั่น
ครับ
ตึกตึกตึกผมก็มอง และจังหวะที่เสี้ยววินาทีคือตรงนั้นผมเห็นนะ อันนี้ที่ผมเห็นนะครับคือผมไม่ได้เห็นคนเดียวพี่คือเห็นกันทั้งวง
อืม
เห็นว่ามีเอวมีตั้งแต่เอวลงมาถึงเท้านะพี่มีแค่เอวลงมาถึงเท้ายืนอยู่บนหิ้ง
อ่าอ่า อ่า มีแค่ครึ่งตัว
ยืนอยู่บน ใช่มีแค่ครึ่งตัวพี่แล้วเขาใส่เหมือนคล้ายๆผ้าถุงหรือสบายอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ อ่า
แต่มองไม่ชัดแต่มันดำหมดเลยพี่ดำจนเท้าอะครับพี่
อืม
ยืนอยู่บนหิ้งนะซึ่งหิ้งอะมันคือมันสูงระดับเอว
ครับ
คือจะวางไว้บนระดับเอวเขายืนอยู่บนนั้นและเขาก็กระโดดลงมา
อืม
แล้วเขาก็วิ่งตึ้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 งออกไปนอกห้อง
ครับ
แล้วก็วิ่งเข้าหลังห้องตึ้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 ง
อุ้ย
อันนี้คือ มองภาพได้ว่าคือเขาวิ่งวนรอบห้อง
ครับ
แล้วคืออาคารเป็นอาคารไม้อะพี่
อืม
มันเวลาเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียงดังถ้าวิ่งนี่ยิ่งดังใหญ่เลย
อืม
คือบางคนอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ผมมาเห็นชัดว่าเขาโดดลงมาแล้วก็วิ่งตึ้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 งออกไปนอกห้องแล้วก็วิ่งเข้าหลังห้อง
อืม
พอจังหวะเขาวิ่งเข้าหลังห้องนะพี่ มันมีหลังห้องเนี่ย จะมีตู้ เก่าๆประมาณตู้ใหญ่มากเลย เราเอาไว้เก็บพวกคันซอเก็บพวก โน้ตเพลงเก็บพวกขลุ่ยเก่าๆเนี่ยจะเก็บไว้ข้างหลัง
อืม
ซึ่งตอนจังหวะเขาวิ่งผ่านตู้แต่ละใบนะตู้มันก็เปิดปึ้ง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 
ครับ
แล้วก็วิ่งผ่านหน้าต่างหน้าต่างก็บิดแต๊ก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 
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปบนหิ้งเหมือนเดิม
อ่า
คือเขาวิ่งเขาเอาตรงนั้นอ่ะเขาวิ่งเอาง่ายๆเขาวิ่งหนึ่งรอบห้องแล้ว
ครับ
ช่วงจังหวะที่เขาวิ่งความรู้สึกของผมอ่ะรู้สึกว่า มันนานจังเลยตรงนั้นอ่ะทำไมเขามาปรากฏให้เราเห็นแบบนี้
อืม ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเหตุผลมันคืออะไร
อืมอืม
หลังจากนั้นครับพี่วงแตก
อืม
แล้วก็วิ่งไปตามอาคารต่างๆไปฟ้องครูบ้างไปบอกครูว่าเอ้ย เจอแบบนี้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 
ครับ ครับ
เด็กๆอะครับก็ไม่ได้คิดอะไรครูก็ไร้สาระเพ้อเจ้อครูอยู่มาตั้งนานไม่เห็นมี
อืม ครับ
ก็ เรื่องนี้ก็จบไป
อืม
จนกระทั่งผมขึ้น ชั้นประถม6เป็นชั้นปีการศึกษาสุดท้ายแล้ว
ครับ
อาจารย์ประจำวงนะครับเขาต้องการย้ายห้องดนตรีไทยเนี่ยมาอยู่ห้องติดบันได
อืม
ห้องติดบันไดซึ่งมันจะได้ขนเครื่องดนตรีลงง่ายๆจะได้ไม่ต้องเดินไกล
ครับ
คือจังหวะเนี่ยวันนั้นมีย้ายกันอยู่3คนมีผมมีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งแล้วก็ครูประจำวง
อืม อืม
ซึ่งทุกอย่างอะขนกันหมดเลยพี่เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่กล้าขนคือโต๊ะหมู่แล้วก็เศียรพ่อแก่
ครับ
พวกผมก็มองกันมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแล้วก็มองบอกว่า จะพัดจะผูน้องผมเป็นคน ยกเศียรแล้วผมยกโต๊ะหมู่
อืม
ซึ่งผมก็ยกมาก่อนผมก็ทุกอย่างอ่ะเอาไว้ห้องใหม่หมดแล้วพี่เหลือโต๊ะหมู่กับเศียรผมก็เลยเอาโต๊ะหมู่มาตั้งก่อนเพื่อที่จะได้เอาเศียร มาตามแล้วก็มาตั้งไว้ทีหลัง
อืม
ซึ่งจังหวะผมเอาโต๊ะหมู่เนี่ยมาเก็บแล้วเนี่ย ผมสองคนกับอาจารย์นะครับได้ยินเสียงดังโบ๊ะ
อืม
เหมือนมีอะไรสักอย่างแตก
ครับ
ก็เลยวิ่งออกไปดูปรากฏว่าน้องอ่ะทำเศียรพ่อแก่เนี่ยแตก เศียรเนี่ยคือเขาบอกว่า
ฮะ
<laughs> คือน้องมันบอกว่ามันเดินถือมาเนี่ยอยู่ดีๆเศียรสั่นแล้วก็หลุดจากเป็น
เออ
มันจะเป็นแกนที่เอาไว้ประทับอะครับ
ครับ อ่านึกออก
ครับผมนั่นแหละคืออยู่ดีสั่นแล้วก็ตกจากมือ
ครับ อ่า
คือน้องนี่ออกไปนี่คือหน้าซีดแบบโหขาวจนปากนี่ปากเปิดนี่ซีดหมดเลยคือ
โอ้ ครับ
แต่คนที่มีสติที่สุดก็คือครูประจำวงคืออาจารย์ประจำวงนะครับเขาบอกว่า
อ่า อ่า
ไม่เป็นไรแต่เขาก็เก็บชิ้นส่วนทั้งหมดอะเก็บ โกยใส่จานโอ้โหใช้คำนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
โกยใส่จานนะพี่แล้วก็เอาไปวางไว้บนหิ้งเหมือนเดิม้
โอ ที่สำคัญเป็นของเก่าแก่ไงเออเออ
เขาก็บอก ใช่พี่เศียรนี้เป็นเศียรเก่ามาก
ครับ
ก็เลยเอาเก็บไปวางไว้
อืม
บนที่หิ้งบูชาเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเขาครูเขาก็พูดว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูซื้อเศียรมาเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
อีกประมาณสัก2 อาทิตย์น้องที่เขาอาจารย์ครูเนี่ยเขาซื้อเศียรมาเปลี่ยนใหม่ครับแต่เป็นเศียรที่ค่อนข้างที่จะเล็กลงหน่อยครับเล็กลงหน่อยประมาณเท่า
ครับ อืม
เปรียบเท่ากับ1ฝ่ามือนะครับ1 ฝ่ามือเศียรเล็กและเศียรนี้สวยมากที่เป็นเศียรเล็กที่สวยที่
ครับ อืม
ผมเคยเห็นเลย แล้วก็เอามา
อ่าอ่าอ่า
ประทับใหม่
ครับ
น้องที่คนที่เป็นคนพาพ่อแก่มาอีกห้องนึงก็
อ่า
ไม่มาโรงเรียนเลยประมาณสัก2 ถึง 3 วันเนี่ยผมจำ
ครับ
ตัวเลขไม่ได้
ครับ
ก็เหมือนแบบกลัวแล้วก็เหมือนแบบไม่สบายด้วยแล้วด้วยก็หยุดโรงเรียนไป
อืม
จน เรื่องอ่านเรื่องนี้ก็ผ่านไปจนผมใกล้จบกับชั้นประถม6แล้วคือแบบอีกประมาณสัก2-3 อาทิตย์นั้นสอบปลายภาคแล้ว
อืม
ก็เลยอยู่ดีๆก็นั่งซ้อมอยู่ปกตินะครับแต่ช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีงาน
ครับ
ก็เลยเด็กๆอะครับก็ไม่รู้ทำไงก็นั่งมองเศียรใหม่แล้วก็บอก ผมเดินไปจุดธูปไม่รู้กี่ดอกผมจุด3 ดอก
อืม
แล้วก็ยกท่วมหัวเลยบอกว่า เรียก พ่อแก่ครับ ผมก่อนจบเนี่ยผมของานดนตรีไทยอีกสักหนึ่งงานได้ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วผมก็ปักจึ้งแล้วผมก็วิ่งไม่วิ่งเหมือนเดินมานั่งที่ เครื่องประจำเครื่องดนตรีเดิม
อืม
หลังจากนั้นครูผมก็เดินเข้ามาที่ห้องอันนี้เรื่องจริงนะพี่
ครับ
เดินเข้ามาที่ห้องแล้วบอก เกมเช็คเครื่องพรุ่งนี้มีงาน
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนั้นเลยพี่อันนี้เรื่องจริงพี่
เออเออเออ อ่าอ่า
แล้วผมก็ มองไปที่เศียรนั้นว่า ไม่ได้คิดอะไรครับผมพูดในใจว่าขอบคุณครับ
อืม
แค่นั้นเองแต่พอโตขึ้นมามันก็คิด
อืม
มันก็ศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องนี้มันต้องใช้วิจารณญาณนะพี่เนาะ
อืม ครับครับ
มันก็พูดได้ไม่เยอะอะครับ
อืม อืม
ก็เรื่องก็มีประมาณนี้ครับผม
อืมโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำเศียรพ่อแก่เก่าแก่แตก มันเปลี่ยนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคือผมไม่ได้ห่วงเรื่องของอาถรรพ์อะไรนะแต่มองว่าตั้งแต่
ครับครับ
สร้างโรงเรียนมาเขาว่ากันว่าเศียรเนี้ยน่าจะมาพร้อมกับโรงเรียน
ใช่ใช่ครับใช่เขาว่าใช่ครับใช่ครับ
น่าจะมาพร้อมกับโรงเรียน
ใช่ครับ
แต่เวลาแตกดูเหมื
อย่างนี้นะพี่แจ็คถ้า
อนแบบเอาเชิญเชิญเชิญเอาครับอืม
เอาของพี่แจ็คก่อนก็ได้ครับ
อืม ไม่เป็นไรคุณปุณเลยคุณปุณเลยฮะ
พี่แจ็คก่อนก็ได้ครับ คือเสียงเนี้ยมาที่โรงเรียนเนี่ย
อืม อืม
ตอนผมก็เรียนอยู่จะมีคุณอุทิไทยท่านหนึ่ง
อืม
เขาเกษียณตอนผมอยู่ ประมาณป.3 หรือป.4 ผมจำไม่ได้ซ
ครับ ครับ
ึ่งเสียงเนี้ยก็คือเขามาบรรจุที่ใหม่ๆตั้งแต่เขาอายุประมาณ20หรือ30ต้นๆเนี่ยก็คือเสียงเนี้ยมีมาก่อนแล้ว
อืม ก็ใช่ดิ
และซึ่งครูคนปัจจุบันผมก็คือมาบรรจุใหม่
อืม
ก็เสียงเนี้ยก็มีมาก่อนมีคือมาตั้งนานแล้วครับพี่
อืม ครับ
คือค่อนข้างที่จะนานมากเสียงนะครับ
อืม แต่เวลามันเกิดอาการแตกเสียหายดูเหมือนไม่เป็นไร โอ้โห <laughs> เออเออเออ
อันนี้ผมก็ไม่แต
อื่ม
เขาก็เขาเรียกว่าก็ออกอาการแบบเซ็งๆนิดนึงนะครับเพราะเสียงก็เป็นเสียงเก่าเนาะและเป็นเสียงที่สวยด้วย
อื ม ครับ
แต่เสียงนั้นผมจำไม่ได้ว่าครูเขาเอาไป ไว้ที่วัดหรือเอาไปไว้ที่ไหนแต่ผมจำไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
เพราะเรื่องมันเกือบ13-14 ปีแล้วครับพี่
อืมนะฮะอ่ะเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของ
ผม
การเคารพ นะครูบาอาจารย์อะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
บางทีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องดนตรี
ครับ
บางทีอารมณ์เป็นเด็กอ่ะ อาจจะ
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะตอนนั้นทำนู่นทำนี่ไปอาจ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคได้ครับคุณปุณ
ครับผม
นั่นคือเรื่องราว
ครับผมอาจจะสั้นๆนะครับพี่แจ็ค
ไม่เป็นไรแค่โทรมาเล่าก็ขอบคุณมากๆแล้ว
สั้นๆครับ ครับผมครับผม
นะนั่นคือเรื่องราวของคืนวงแตกคุณปุณ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณปุณนะ
ครับผม ครับผมยินดีครับพี่แจ็คครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus